ไปดูข่าวแรกวันนี้คุณผู้ชมครับก็แน่นอนครับว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครับตอนนี้ผ่านมา 47 ชั่วโมงนะครับยังคงอยู่ในช่วง 72 ชั่วโมงของการหยุดยิงกันสถานการณ์โดยรวมตอนนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับไม่ได้มีรายงานการยั่วยุหรือว่าปะทะกันในพื้นที่ครับคุณผู้ชมครับลองไปตามเรื่องนี้หน่อยครับ สถานการณ์โดยรวมนะครับในช่วง 47 ชั่วโมงที่ผ่านมาครับยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อย กองทัพฝ่ายไทยครับยังคงติดตาม นะฮะก็สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดโดยไม่มีการประมาทนะครับแล้วก็เฝ้าติดตามสถานการณ์ในทุกจุดตลอดแนวชายแดนอย่างต่อเนื่องซึ่งในขณะนี้ครับยังไม่มีรายงานการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงแต่อย่างใด เมื่อวานนี้ฮะทางกองทัพเองเนี่ยได้มีการปิดศูนย์แถลงข่าวนะครับที่จัดขึ้นที่สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง
ชั่วโมงแล้วนะครับ
5 แล้วปรับโหมดนะครับมาเป็นการจัดตั้งศูนย์ประสานงานข้อมูลข่าวหรือว่า Media Center แทน ทำหน้าที่ประสานข้อเท็จจริงนะครับกรณีที่มีข่าวปลอมข่าวเท็จที่พี่น้องสองประเทศเองเนี่ยอาจจะมีความเห็นแตกต่างกันในบางมุม หากตรวจสอบสองฝ่ายยืนยันว่าไม่ใช่ข่าวจริงมันเป็น fake news ก็จะมีการแจ้งนะครับให้ประชาชนทั้งสองประเทศนั้นได้รับทราบกันต่อไป ขณะที่เพจต่างๆนะครับทางกองทัพเองหลังมีการหยุดยิงก็มีการโพสต์นำเสนอภาพพื้นที่การปฏิบัติการที่ฝ่ายไทยนั้นสามารถควบคุมไว้ได้ในหลายพื้นที่นะครับ อย่างที่ตาควายคุณผู้ชมครับปราสาทตาควายเมื่อวานนี้ครับพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์นะฮะท่านเป็นเสนาธิการทหารบกก็ได้มีการนำเอาทหารกล้านะครับที่ทำหน้าที่รักษาธิปไตยอยู่ในพื้นที่มาร่วมกันประกาศคำมั่นจากแนวหน้าตรงปราสาทตาควายของแผ่นดินไทยว่าที่ที่เราเหยียบแผ่นดินที่เรายืนจะเป็นของลูกหลานเราตราบชั่วกาลปาวสาน ลองฟังดูครับ
เสพูดเหมือนเดิม ที่น้องมันกล่าวไว้ในสนามรบอะว่าที่ที่เราเหยียบแผ่นดินที่เรายืน เราจะเก็บไว้ให้ลูกหลานเรา ชั่วกาลประวัติศาสตร์
นี่นะครับคุณผู้ชมครับ เช่นเดียวกับพื้นที่ชายแดนจังหวัดตราดนะครับที่คาสิโนธรรมดานะฮะก็สร้างลุกล้ำแผ่นดินไทยเข้ามานะครับก็มีภาพที่ทางเพจ Army Military Force เขาลงเอาไว้นะครับเป็นภาพทหารนาวิกโยธินครับปักธงราชนาวีบริเวณป้อมทหารในพื้นที่ที่เขมรเองเนี่ยเคยประจำการอยู่นะครับ นี่นะฮะ ซึ่งพื้นที่คาสิโนธรรมดาที่มีภาพข่าวเนี่ยนะครับชาวกัมพูชาเนี่ยเขาเคยลงคลิปพร้อมกับแคปชั่นขับรถพาไปดู ด่านตรวจแล้วก็รั้วลวดหนามที่พวกเสียมวางล้อมไว้ ตรงบริเวณหลังคาสิโนธรรมดา เนี่ยฮะ
ทหารไทยก็เข้าเคลียร์พื้นที่นะคะ ทหารไทยได้เผาทำลายสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำอธิปไตย เผาทำลายซากสิ่งปลูกสร้างสแกมเมอร์ เพิงพักของชาวกัมพูชา ที่รุกล้ำเข้ามาในพื้นที่แผ่นดินไทยอย่างผิดกฎหมาย หลังจากการยึดคืนแล้วก็มีการผลักดันกำลังพลค่ะ นอกจากนี้ยังมีภาพขณะที่เข้าเคลียร์พื้นที่บ้านหนองจาน ทหารไทยไปเจอแบงค์ปลอมจำนวนมาก ชาวกัมพูชามักจะนำเงินปลอมเหล่านี้ไปถ่ายทำคอนเทนต์
เราก็สงสัย อัดคลิปเอาปัญญาไหนเอาเงินไทยมาฉีกเล่น
นี่ค่ะที่ทหารไทยไปเจอ
เจอแล้ว แบงก์ก๊อปปี้
แบงค์ 500แต่เป็นแบงค์ปลอม
ก๊อปปี้ แบงค์ปลอมแบงค์ก๊อปปี้เขาว่างั้นนี่
โอ้พวกนี้เร็วจริง ก็ว่าอยู่มันจะปัญญาไหนเอาเงินไทยมาฉีกเล่น มาเผาเล่น แบงก์ ก๊อปปี้ล้วนๆเลยนะครับก๊อปปี้ล้วนๆ ก๊อปหมดอะขึ้นชื่อว่าเขมร
ก๊อปปี้มาแล้วชาวกัมพูชาก็จะเอาไปถ่ายคอนเทนต์เอาไปฉีกเอาไปเผา ปฏิบัติการทั้งนี้ทางกองทัพบกยังได้ขอบคุณคนไทยที่ไม่ลืมพี่น้องทหารค่ะพร้อมกับสร้างแคมเปญปีใหม่ไม่ลืมกันเชิญชวนเวลาเที่ยงคืนของวันที่1มกราคมค่ะชวนคนไทยเปิดเพลงแรกของปีก็คือเพลงชาติไทยร้องให้กึกก้องและร่วมไว้อาลัยให้ทหารกล้าก่อนจะเริ่มปี 2569 ด้วยรอยยิ้มและความสุขอิ่มเอมในผืนแผ่นดินไทย
ครับ ส่วนสถานการณ์พื้นที่บ้านหนองจานที่สระแก้วคุณผู้ชมครับ มีการตั้งข้อสังเกตนะครับถึงข้อที่ 4 ในการแถลงร่วมการหยุดยิงนะครับว่าอนุญาตให้ประชาชนทั้งสองฝ่ายสามารถเดินทางกลับบ้านเรือนได้นั้นแล้วก็มีการสงสัยนะครับว่าชาวกัมพูชาที่เคยอาศัยในพื้นที่บ้านหนองจานจะต้องการเดินทางกลับเข้ามาในพื้นที่ที่ไทยนั้นควบคุมด้วยหรือเปล่า เรื่องนี้นะครับทาง พันเอกฤชชาสุขสุวานนท์ท่านเป็นรองโฆษกกองทัพบกนะครับท่านยืนยันนะครับว่าไม่สามารถทำได้นะครับ จะต้องอยู่ในพื้นที่ปัจจุบันของแต่ละประเทศเท่านั้นดังนั้นครับพื้นที่ที่ฝ่ายไทยเองได้ควบคุมไว้แล้วก็ถือว่าเป็นเขตแดนของไทย ชาวกัมพูชาไม่สามารถเดินทางกลับเข้ามายังพื้นที่ดังกล่าวได้อีกนะฮะลองฟังดูครับ
ในข้อตกลงเนี่ยก็ระบุชัดเจนอยู่แล้วว่าการที่ ประชาชนทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะกลับเข้าที่พักอาศัยได้นะครับก็อยู่ในเขต ปัจจุบันของแต่ละประเทศนะครับเขตปัจจุบันเนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงกับ แนวทางปฏิบัติในข้อ2ซึ่งได้บอกว่า ทหารนะครับที่วางกำลังอยู่ตรงไหนเราก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับไม่มีการ ขยับไม่มีการเพิ่มเติมดังนั้นแล้วในพื้นที่ที่ เราได้ควบคุมไว้แล้วก็ถือว่าเป็นเขตของไทยนะครับ เมื่อเป็นเขตของไทยแล้วชาวกัมพูชาจะกลับเข้ามาก็เป็นสิ่งที่กระทำไม่ได้ครับ
เนี่ยคุณผู้ชมครับ